มาชั่งน้ำหนักเด็กๆกันหน่อยครับ มาดูกันว่าส้มแซ่บจะตามพี่น้องทันไหม มาเริ่มจากหมีเทาก่อนเลย ออกมาก่อนลูกยังไม่ได้เปิด หมีเทาวุ่นวายมากเลยครับทุกคน พอเอาน้องออกมาหมีเทาก็ขึ้นไปอีก กลัวว่าจะไม่ได้ชั่งหรือยังไง เนี่ยคุณตาต้องจับน้องไว้ก่อนเลยครับ ตอนเนี้ยให้เครื่องปรับน้ำหนักให้เสร็จก่อน โอเคได้แล้วทีเนี้ยขึ้นได้เลยครับ และน้องหนักอยู่ที่ประมาณ 1.69 กิโลกรัม แล้วก็นอนไปเลยลูก มาเจ้าชานมมาแล้ว ถ้างั้นชั่งน้องชานมต่อเลย หมีเทาขอเชิญออกก่อนนะ โห น้องหนักมากครับ 1.90 กิโลกรัม นี่ไงถึงบอกว่าชานมเนี่ยกินเก่ง ต่อมาเป็นน้องชูครีม น้องคนนี้ได้ 1.72 กิโลกรัม เห็นขนยาวแบบนี้ดูเหมือนตัวใหญ่กว่าน้องชานมใช่ไหม แต่หนักน้อยกว่านะ ชูครีมน่ารักมากๆเลยครับทุกคน ต่อมาถึงคิวส้มแซ่บกันบ้าง ได้ 1.60 กิโลกรัม ว้าว เก่งมากๆเลยครับ นี่ขนาดเพิ่งหายป่วยนะเนี่ย ฝากพี่ๆเอ็นดูเจ้าส้มแซ่บกันหน่อยนะ จะรีบโตให้ทันพี่น้องเลย ไหนๆก็ชั่งแล้วขอชั่งคุณแม่บิงซูด้วย ได้ 3.11 กิโลกรัม คนนี้ก็ต้องกินเยอะๆ พี่ชาบูนี่นอนมองอยู่ตลอด มาชั่งสักหน่อย ขี้เกียจลุกมากชาบูเอ้ย เอาหางไปชั่งด้วย ประมาณ 4.38 ครับ ขอเต้าหู้ด้วย 2.97 กิโลกรัม และพี่ฮิวโก้ 4.12 กิโลกรัม สรุปตอนนี้ใครหนักสุดนะ